สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yumejung Channel อีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะที่ช่วงนี้นะคะ คิดอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ หรืออยากจะไปสัมภาษณ์งานโดยเฉพาะบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าจะเตรียมตัวยังไงนะคะหยกก็เลยนะคะ มี trick หรือเทคนิคดีๆ มาบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ โดยประสบการณ์ส่วนตัวของหยกแล้วนะคะหยกผ่านการสัมภาษณ์บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยสัมภาษณ์งานนะคะ มา เจ็ดแปด บริษัทนะคะ ซึ่งหยกผ่านการสัมภาษณ์ทุกบริษัทนะคะทำยังไงให้ผ่านสัมภาษณ์บริษัทญี่ปุ่นแบบปังนะคะ หรือแบบเป็นที่โดดเด่นจนเขาจำได้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะค่ะ ข้อแรกนะคะเราก็ต้องพูดถึงตั้งแต่การเตรียมเอกสารหรือเรซูเม่ในการใช้ยื่นสมัครหรือเตรียมเข้าสัมภาษณ์นะคะ ในเรซูเม่เนี่ยเราจะต้องเขียนอะไรที่มันระบุความเป็นตัวตนของเรา บอกจุดเด่นจุดแข็งของเรานะคะ บอก ประสบการณ์ที่เราสั่งสมมา ถ้าเป็นเด็กจบใหม่ก็ให้บอกประสบการณ์ที่เราเคยทำอะไรร่วมกับผู้อื่นนะคะ หรือเป็นประสบการณ์ที่เราเคย ทำงานที่ ที่แบบว่าใช้ skill ที่เรามีติดตัวเป็น skill พิเศษที่เราอยากจะนำเสนอให้องค์กรได้ทราบนะคะ ก็ให้เขียนลงไปให้ชัดเจนนะคะ ซึ่งในเรซูเม่นะคะก็จะต้องเป็นความจริงทั้งหมดนะคะ คืออย่าไปเขียนแบบเออมโนหรืออะไรขึ้นมานะคะ ต้องเป็นความจริงที่เกิดขึ้นจริง แล้วเราอยากจะนำเสนอ ออกไปนะคะทำเอกสารให้มันแบบว่าเคลียร์ คือเขาเขาอ่านปุ๊บเขาจะต้องรู้เรารู้จักเราในระดับหนึ่งว่าเราเคยทำงานอะไรมา เคยเรียนจบอะไรมา มี การศึกษามาแบบไหนนะคะทำเอกสารให้เคลียร์ก่อนนะคะ อันดับแรก ซึ่งเทคนิคในการทำเรซูเม่นะคะ ตรงนี้นะคะยกจะขอไม่เจาะลึกเนาะ ให้เพื่อนๆหรือน้องๆทุกคนนะคะ สามารถเข้าไป search ได้ใน Google เนาะ Google นี่คือมีทุกอย่างจริงๆนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆๆๆๆๆที่อยากจะให้ความสำคัญมากๆๆๆๆๆในการสัมภาษณ์งานในแต่ละครั้งของหยกนะคะ คือ personality ค่ะ คือบุคลิกภาพ first impression นะคะ คือ การแต่งกายบุคลิกของเรานะคะ คืออันนี้หยกบอกเลยว่า คนมนุษย์ทุกคนอ่ะจะตัดสินคนคนหนึ่งได้ในเวลาที่แบบรวดเร็วมากนะคะ ไม่ไม่ถึงสิบวิ สิบสองวิอะไรประมาณนี้หรือสามวิประมาณนี้คือมันเร็วมากๆว่าเขาจะมีความรู้สึกที่ตอนแรกเขาจะไม่ได้ตัดสินสินเราประมาณว่าเราเป็นคนดีหรือไม่ดีหรอกเขาจะตัดสินที่ว่าเขารู้สึกชอบหรือไม่ชอบเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าพลาดในส่วนสำคัญนี้ห้ามเด็ดขาดคือสิ่งสำคัญที่เป็นหัวใจหลักในการสัมภาษณ์งานก็คือบุคลิกภาพแล้วก็การแต่งกายนะคะทำยังไงก็ได้ให้เรา สร้างและความประทับใจแรกให้กับเขาได้นะคะ คือบอกเลยว่าสิ่งที่ทำมาโดยตลอดคือการใส่สูทไปสัมภาษณ์ทุกครั้งที่ไปสัมภาษณ์งานไม่ว่าจะเป็นบริษัทอะไรก็ตามจะใส่สูทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะก็ต้องใส่กระโปรง แล้วก็ใส่คัตชูใส่ถุงน่องนะคะ ให้เรียบร้อย แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็ใส่สูทใส่กางเกงสแล็กใส่รองเท้านะคะ รองเท้าแบบว่ารองเท้าหนังหรืออะไรเงี้ยให้เรียบร้อยเลยคือให้เนียบเลย ผมเนี่ยผู้ชายนะคะ ปกติไม่เซ็ตผมใช่ไหมก็อาจจะแบบหวีผมหน่อยไหมหรือเซ็ตหน่อยถ้าใครแบบเซ็ตเป็นก็เซ็ตหน่อยไหมอะไรอย่างงี้เนาะแต่ผู้หญิงนี่คือต้อง เก็บให้เรียบร้อยอาจจะไม่ต้องถึงขั้นว่าปล่อยผมไม่ได้เลยนะคะ แต่เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ให้ผมแบบมันเนียบ เนื่องจากคนญี่ปุ่นเขาจะดูว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบ มาจิเมะไหมเป็นคนที่ขยันขันแข็งไหมเขาก็ดูจากภายนอกได้ด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดคนที่เป็นคนขยันขันแข็งมีความตั้งใจทำงานเนี่ยเขาจะใส่ใจในเรื่องการภาพลักษณ์ตัวเองมากๆนะคะ แล้วด้วยความที่เป็นคนญี่ปุ่นวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์นะคะ ให้ความสำคัญกับว่าคนอื่นเขาจะมองเรายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคะจะเป็นคะแนนที่ทำให้เราเหนือกว่าผู้อื่นเลยค่ะ คือผมเราต้องเป๊ะหน้าตานะคะ ผู้หญิงนะคะ แต่งหน้าก็ไม่ต้องแบบคัดเบ้าแบบ หรือแบบกรีดตาแบบเฉียงอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ขอให้แต่งแล้วดูสวยดูแบบดูแบบสวยธรรมชาตินะคะ ดูดูดีอ่ะเออ ก็ใช้ลิปออกโทนสุภาพนะคะ ลิปสีโทนสุภาพสี อาจจะเป็นสีชมพูอ่อน สีนูดก็ได้แล้วแต่ทุกคนสะดวกนะคะ ส่วนผู้ชายนะคะเดี๋ยวบอกเลยว่าเออผู้ชายเนี่ย คือเราไม่ได้แต่งหน้าเข้าใจแต่เราก็อย่าหน้ามันหรือหน้าโทรมหรือมีขี้ตาคือเราก่อนที่จะไปสัมภาษณ์เลยเราก็ต้องแบบดูให้มันครบนะคะ ว่าหน้าเราเป๊ะหรือเปล่ามีอะไรที่มันแบบว่าทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ชอบเราในในครั้งแรกที่เขาเจอกันหรือเปล่านะคะ ถ้าดูบุคลิกโดยรวมเราโอเคแล้วครบแล้วนะคะ ก็ไปข้อต่อไปได้เลยค่ะ สิ่งสำคัญในการวันสัมภาษณ์ที่เราจะต้องไปเลยคือการรักษาเวลา รักษามารยาทนะคะ คือคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยโดยพื้นฐานนะคะ เขาจะต้องเป็นคนที่ตรงต่อเวลาใช่ไหม ถ้าเราจะไปสมัครงานบริษัทญี่ปุ่นนะคะ เราก็ต้องตรงต่อเวลาเขานัด สิบโมงเราก็ต้องไปประมาณสัก เก้าโมงห้าสิบ เก้าโมงสี่สิบ ไปเตรียมตัวไว้นะคะ ค่ะ ข้อต่อมานะคะ หลังจากที่เราเตรียมตัวมาพร้อมแล้วทั้ง เอกสารแล้วก็บุคลิกภายนอกของเราแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปต้องเป็นภายในของเราค่ะ คือการที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ย เราจะต้องมีการทักทายใช่ไหม ตั้งแต่ก่อนจะเข้าห้องไปทักทายเลย เราก็ต้องรักษามารยาทด้วย คือการเข้าห้องก็ต้องเคาะประตูสามครั้ง ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เข้าไป ถ้าเรารู้ภาษาญี่ปุ่นเราก็บอกชิซึเรชิมัส ถ้าเราไม่รู้เราก็บอกขออนุญาตค่ะ อะไรเงี้ย เข้าไปในห้องนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วแล้วแต่บริษัทเนาะ แต่มารยาทโดยทั่วไปของคนญี่ปุ่นคือถ้าเกิดเขาไม่ได้บอกให้นั่งก็อย่าเพิ่งนั่งนะคะ ต้องให้เขาบอกให้นั่งก่อนเนาะถึงจะนั่งได้เนาะ ถ้าเขาบอกว่าให้นั่งเราถึงนั่งแล้วก็ขอบคุณเขานะคะ ซึ่งเวลาเข้าไปเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำคือทักทายก่อนนะคะ ต่อให้เรายังไม่ได้ นั่งหรือเขายังไม่พูดอะไรกับเราสักคำเราต้องทักทายเขานะคะ เช่นโอไฮโอโกไซมัส สวัสดีค่ะ แล้วถ้าเราเป็นคนไทยที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นนะคะ เราอาจจะพูดทักทายด้วยคำว่าโอไฮโอโกไซมัสก็ได้นะคะ หรือจะพูดสวัสดีค่ะก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะขอให้พูดด้วยความ เห็นไหมคะ ยิ้มแย้ม แล้วก็แบบเสียงดังฟังชัดมั่นใจนะคะ พยายามซ้อมเลย ใครที่เป็นคนพูดเสียงค่อย หรือว่าไม่ค่อยมั่นใจเวลาไม่กล้าพูดอะไรดัง ๆ หรือไม่กล้าพูดอะไรด้วยความมั่นใจนะคะ ให้ให้ซ้อมทุกวันเลย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอไฮโอโกไซมัส โอไฮโอโกไซมัส ไอประมาณนี้ให้เป็น feeling แบบว่า ฉันพร้อมจะทำงานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรอย่างนี้นะ สิ่งสำคัญเลยสิ่งที่เราจะเตรียมไปก่อนได้นะคะ ก็คือการโปรโมตตัวเองก็คือการ present ตัวเอง พี อาร์ ตัวเองนะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็ต้องคือต้องรู้จุดเด่น จุดแข็งของเรานะคะ แล้วก็จุดอ่อนของเรา จุดแข็งจุดอ่อนของเราคืออะไร รู้แล้วว่าเราเก่งอะไร personality เราเป็นคนแบบไหน อย่างเช่นโยอาจจะบอกว่าโยเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ คือเป็นคน friendly นะคะ สามารถทำงานกับใครได้ง่าย ปรับตัวง่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พูดไปจุดแข็งที่ฉันเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ต้องยกตัวอย่างขึ้นมาให้เห็นด้วยนะคะว่าเป็นแบบนี้ในอดีตเนี่ยมันเป็นยังไง อย่างเช่น อ๋อจุดแข็งของดิฉันนะคะ ดิฉันเป็นคนที่มีความปรับตัวได้ง่ายมากค่ะ เข้ากับผู้อื่นได้ง่ายมากค่ะ เนื่องจากสมัยก่อนนะคะ ที่ดิฉันทำงานกิจกรรมมหาวิทยาลัยนะคะ ดิฉันก็ได้เป็นผู้นำในการจัดตั้งกิจกรรมนี้ขึ้นมา แล้วก็ต้องประสานงานกับคนนั้นคนนี้ คือยกตัวอย่างให้เขาเห็นว่าจุดแข็งที่เราพูดถึงเนี่ยมันมีมันมีความเป็นเป็นมาจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเราแบบมโนขึ้นไปเองนะคะ จุดอ่อนเองก็เหมือนกันค่ะ การที่เราจะพูดถึงจุดอ่อนนะคะ เราก็ต้องพูดด้วยว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร แล้วเรากำลังปรับปรุงจุดอ่อนอันที่เรามีอยู่ยังไงนะคะ อย่างเช่นโยอาจจะพูดว่าจุดอ่อนคือโยเป็นคนพูดเร็วค่ะ เอ่อรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพูดเร็วเนาะ ปัจจุบันนี้ก็เลยมีการปรับปรุงการแก้ไขโดยการพยายามที่จะพูดให้ช้าลงนะคะ หรือลากเสียงขึ้น แล้วก็มีการฝึกพูดทุกวันอะไรเงี้ย อาจจะแบบยกตัวอย่างขึ้นมาให้เขาเห็นได้ว่า อ๋อ เรามีจุดอ่อนนะ แต่เราก็ยังรู้จักพัฒนาตัวเองนะคะ วางแผนในการตอบคำถามเกี่ยวกับอนาคตไว้ด้วยนะคะ คือคิดไว้ก่อนว่าว่าเราห้าปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไง สิบ ปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไงนะคะ เพราะบริษัทญี่ปุ่นชอบถามคำถามนี้ค่ะ เราก็ควรจะมีการเป็นการพูดเหมือน present ตัวเองทิ้งท้ายว่าแบบถ้าคุณเลือกฉัน ฉันจะทำอะไรให้กับบริษัทนี้ เป็นเหมือนคำพูดแสดงถึง passion ในการทำงานของเรา ประมาณว่าถ้าเกิดเราไปสมัครงานขายเนาะ แล้วเราไม่เคยมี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 ไม่เคยทำงานเกี่ยวกับการขายมาก่อนเนี่ย เราก็พูดไปเลยว่าดิฉันอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ทางในทางด้านการขายนะคะ แต่ฉันเชื่อมั่นว่าดิฉันสามารถเรียนรู้และพัฒนาด้วย skill จุดแข็งของดิฉันที่สามารถเข้าถึงหรือปรับตัวเข้ากับผู้คนอื่นได้ง่ายทำให้ดิฉันเรียนรู้ที่จะเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าได้ง่ายเช่นเดียวกัน หวังว่า ดิฉันจะสามารถนำ skill ที่ฉันมีได้มาทำงานในบริษัทของคุณค่ะ คือพูดอะไรที่เป็นเหมือนแบบแสดงให้ความเห็นความตั้งใจว่าถ้าคุณเลือกฉันมา ฉันจะเอาสิ่งที่ฉันมีมาใช้ในบริษัทคุณให้ได้นะคะ เมื่อเราสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมขอบคุณเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอบคุณด้วยภาษาไทยหรือภาษาญี่ปุ่นนะคะ ทักทายกับ พี่ๆ เอช อาร์ หรือว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ประมาณว่าวันนี้สัมภาษณ์เสร็จแล้วกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คือทักทายคนที่เขาเป็นองค์กรร่วมกัน ที่ที่เขาจัดการสัมภาษณ์นะคะ เพื่อที่เราจะได้เป็นการสร้างความจดจำให้เขา เวลาเขาพิจารณาคนเขาอาจจะเอาจุดนี้มาพิจารณาด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ หรือน้องๆทุกคนที่กำลังจบใหม่และอยากจะมาสัมภาษณ์งานบริษัทญี่ปุ่นนะคะ ได้ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ การทำงานนะคะมันก็เหมือนการแสดงละครอีกฉากหนึ่งคือมันอาจจะไม่ใช่ตัวตนของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเราไปทำงานในองค์กรอื่นเนาะ เราก็ต้องปรับตัว ซึ่งการที่เราสัมภาษณ์งานแล้วทำให้เขาประทับใจในตัวเรานะคะ มันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งเหมือนกันที่เราต้องต้องแสดงออกไปให้เขาเห็นนะคะ ว่าเราเป็นคนที่ทำงานได้ และเป็นคนที่มุ่งมั่นจริงๆ ใช่ว่าเราแบบ อ่าฉันเป็นคนเงียบๆ ฉันเป็นคนไม่ค่อยพูด ฉันก็พูดเสียงค่อยๆอย่างนี้นะ สวัสดีค่ะ ไม่สบตา ไม่มองหน้า วอกแรกก้มหน้า บุคลิกภาพไม่ดีคือก้มอยู่งั้นอะไม่เอา ไม่เอานะคะ คือเราต้องเราอยากได้งานเราต้องทำเราต้องทำให้ได้ เราต้อง acting ให้ออกให้ได้นะคะ แค่ สิบถึงยี่สิบ นาทีที่การสัมภาษณ์นะคะ มันก็จะทำให้เราถูกคัดเลือกหรือเข้าตากรรมการแน่นอนค่ะใครนะคะที่เห็นว่าประโยชน์คลิปนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆของท่านนะคะ ได้รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หยกด้วยนะคะ ส่วนคำถามเกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานนะคะ ที่รายละเอียดปลีกย่อยเข้าไปอีกนะคะหยกจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย